พอดีที่บ้านมีโรงงานจักรยานนะคะ เป็นโรงผลิตที่ มีเศษวัสดุเหลือมาก ทั้งตัวแป๊บเองแล้วก็เศษปั๊มอะค่ะ แล้วมันต้องเอาไปชั่งกิโลขายโลละ10 บาท ก็เลยรู้สึกเสียดายมากค่ะ ก็นำมาพัฒนาในโครงการ TCDC นะคะ ตอนแรกก็นำมาทำเป็นโคมไฟทำเป็นเชิงเทียนจนสุดท้ายได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ จากเดิมที่ต้องขายเป็นกิโลนะคะ ก็ขายเป็นแบบสินค้าเชิงสร้างสรรค์ ก็จะได้มูลค่ามากกว่าเดิมเกือบ 20 เท่าอะค่ะ ไอเดียเราก็มาจากการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น เป็นโคมไฟหรือว่าเป็นของประดับต่างๆค่ะ ของตกแต่งบ้าน มีเชิงเทียน มีโคมไฟ แล้วก็จะมีที่ใส่ พริกไทยใส่ ไม้จิ้มฟันอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเขาค่อนข้างสนใจค่ะ เพราะว่าแปลก ไม่มีใครคิดว่าสินค้าที่มาจากโรงงานจักรยานจะมาทำเป็นสินค้าแบบนี้ได้ สามารถสร้างสินค้าใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรที่สามารถทัดเทียมกับฝรั่งได้ค่ะ คนไทยก็มีความสามารถค่ะ ก็ขายทั่วประเทศแล้วก็ส่งออกด้วยค่ะ ไปประเทศเพื่อนบ้าน เขาชอบที่มาที่ไปของมันมั้งคะ แล้วก็เรายังมีเสนอแคมเปญดีๆ ก็คือทุกๆชิ้นที่คุณซื้อไปเราจะนำมารวบรวมเป็นทุนการศึกษาให้เด็กค่ะ แล้วก็ในวันเด็กเราก็จะ เป็นการบริจาคให้กับโรงเรียนนะคะ บริจาคเป็นรถเข็นรถจักรยานให้เด็ก